สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้ผมจะมา วิเคราะห์เรื่องของราคา Bitcoin นะครับทั้งใน Short Term แล้วก็ในกราฟ Daily จะมาพูดถึงทั้ง Bullish แล้วก็ Bearish นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ Market Cap Bitcoin Dominance ครับ ว่าทิศทางของ Bitcoin เทียบกับ Altcoin ตอนนี้เป็นไงบ้าง ใครเหนือกว่าใครนะครับ เริ่มจาก Bitcoin นะครับในกราฟ 1 hour ซึ่งเรา มีเส้นแนวต้านตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่เราเบรกขึ้นมาแล้ว แต่ว่านะครับก็อย่างที่เมื่อวานผมพูดนะครับว่าเราเบรกขึ้นมาด้วย volume ที่ค่อนข้างต่ำซึ่งแม้แต่ตอนนี้นะครับ volume ก็ยังไม่เข้ามา แต่ว่า ราคานะครับก็ท่าทีนะครับเหมือนจะเริ่มหมดโมเมนตัมแต่ว่าราคานะครับ ยังถูก support อยู่ด้วยเส้น EMA 20 นะครับในกราฟ1 4ชั่วโมง นั้นราคาก็เลยมีแค่การออกข้างครับ ไม่ได้มีการ pull back ลงมา ซึ่งถ้าเราลองวาดเป็น pattern นะครับ อาจจะมองได้ว่าตอนนี้นะครับราคาฟอร์มเป็น rising wedge อยู่ตรงนี้ที่ผมลากให้ดู ในกราฟ 1 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งคำถามคือ เราจะได้โมเมนตัมเข้ามาตอนไหนใช่ไหมครับ โมเมนตัมเนี่ยจะเข้ามาเท่าที่ผมดูนะครับ จุดที่มันจะเข้ามาได้ก็คือจุดที่แรงซื้อเข้ามา ดังนั้นจุดที่แรงซื้อเข้ามาจุดแรกก็คือ เส้น trend line ตรงนี้ครับ เส้น trend line สีเหลืองนี้ซึ่ง กับอีกเส้นหนึ่งนะครับ คือเส้นแนวรับที่ 4,700 เหรียญถึง 41,000 เหรียญนะครับ ว่าเป็นจุดที่มีแนวรับที่สำคัญสำหรับบิตคอยอยู่ ดังนั้นถ้าราคาตกลงไปเนี่ย แนวต้านอาจจะเป็นแนวรับใช่ไหมครับ แล้วในแนวรับเนี่ยแรงซื้อก็อาจจะเข้ามา พร้อมกับ volume หรือว่าโมเมนตัมนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เมื่อราคาเนี่ยมีการเบรกจากเส้น แนวต้านของ เส้น trend line ของ rising wedge ตรงนี้นะครับ เพราะการ break ของ pattern นะครับ อาจจะจุดชนวนให้คนเข้ามาซื้อดังนั้น โมเมนตัมก็อาจจะเข้ามาณจุดนั้น หรือจุดหนึ่งนะครับก็คือถ้าเราดูจากที่เมื่อวานผมเคยพูดไว้นะครับ ว่าเทรนในตอนนี้เนี่ย มีลักษณะคือเราฟอร์มเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ฟอร์มเป็นแนวต้าน มีการออกข้างราคานะครับ pullback เล็กน้อยครับ แล้วก็เบรกแนวต้านพุ่งขึ้นมาด้วย volume นะครับ จากนั้นเราก็ฟอร์มเป็นแนวต้านอีกทีนึงนั้น อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าราคาอาจจะเข้ามาก็คือ หลังจากที่ราคามีการเบรกจากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ถ้าผมลากนะครับ มันจะราวๆที่ 42,331 เหรียญตรงนี้ครับ เพราะถ้าเรามองแค่ตรงนี้เนี่ยเราไปเปิด time frame ที่เล็กลงนะครับ เพื่อได้ข้อมูลที่มากขึ้น เช่น 15 นาที เราจะมองได้ว่าครับ ตอนนี้ครับเราฟอร์มเป็น ascending triangle แบบนี้ เป็นซีรีส์ของ higher low นะครับ เข้าสู่เส้นแนวต้านที่ 42,300 เหรียญ ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว pattern ascending triangle นะครับ มักจะมีการ break ขึ้น ส่วนที่เรามีการออกข้างเนี่ยก็อาจจะเพราะว่า เรามี bearish divergence เล็กๆ ตรงนี้นะครับ ในกราฟ 15 นาที ดังราคาอาจจะมีการออกข้างสักพักหนึ่ง ก่อนจะมีการ break ขึ้นตามของ pattern อย่าง ascending triangle ตรงนี้ครับ แล้วถ้าเรามีการออกข้างพร้อม build up เนี่ย ใครที่เล่นในสาย Short Term Trader นะครับ หรือพวก 15 นาทีพวกนี้ก็อาจจะเป็นจุดซื้อที่ดีหลังราคามีการเบรกขึ้นพร้อมกับการ build up นะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับ ตอนนี้หลายอย่างในกราฟ ถ้าเราลองเปลี่ยนมาดูในกราฟ Daily บ้าง หลายๆอย่างนะครับ กลับขึ้นมาเป็น bullish แล้วครับ พวก Trend Indicator ต่างๆ อย่างเช่นพวกWilliam Alligator หรือว่าเหมือนที่ผมโชว์ให้ดูในคลิปที่แล้วคือ Keltner Channel นะครับ ก็flip กลับมาเขียว ซึ่งหลายอย่างก็ดูค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับ Bitcoin ตอนนี้ แต่ว่า indicator พวกนั้นนะครับ มันเป็น Trend Indicator นะครับ ดังนั้นเนี่ยสำหรับ Trend Indicator ในช่วง Range Market มันจะให้สัญญาณ false signal ที่ค่อนข้างบ่อย ดังนั้นครับ อย่างเช่นถ้าผมเลือกมาตัวหนึ่งอย่าง William Alligator อันนี้ผมเคยพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ อาจจะพูดไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าอันนี้ผมจะพูดสรุปให้อีกทีหนึ่งครับ ก็คือผมอยากเห็นถ้าราคาเนี่ยมีการ pull back ลงมานะครับ อยากให้เทรนด์พวกนี้ครับ มันเป็นจุดที่คนเข้ามาซื้อแล้วราคามีการเด้งขึ้น มันอาจจะเป็นการ confirm ครับ ว่าราคาเนี่ยกลับเข้าสู่เทรนขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วนะครับสำหรับอีก indicator หนึ่งครับ ก็คือสำหรับด้านของ bearish บ้างนะครับ ก็คือ ผมจะลากเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ซึ่งจริงๆมันลากได้หลายแบบครับ ถ้าลากอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็คือเราอาจจะเบรกไปแล้ว แต่ตอนนี้ผมลาก ผมไม่ได้พยายามจะลากให้มันเป็นเส้นแนวต้านนะครับ แต่ผมแค่ลาก connect high ตรงนี้เฉยๆนะครับ แล้วให้มองเห็นว่า ตอนนี้เนี่ยในกราฟ Bitcoin เรามีซีรีส์ของ lower high ใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้จะไม่มีการ pull back ก็ตาม แต่ว่า high ตรงนี้ยังต่ำกว่าตรงนี้อยู่ ซึ่งถ้าเราลองมองดูในกราฟของ RSI นะครับ เห็นได้ว่าราคานะครับมีซีรีส์ของ lower high ใช่ไหมครับในนะครับ RSI เนี่ยมีซีรีส์ของ higher high นะครับ ตรงนี้ครับอาจจะมองได้ว่ามันฟอร์มเป็น bearish hidden divergence ครับ ซึ่ง hidden divergence ตรงนี้ครับ มันเป็นหนึ่งในสัญญาณที่บ่งบอกถึงการ continue ของเทรนด์บ่งบอกได้ว่า ถ้าราคาเนี่ยมี divergence แบบนี้ ราคาก็มักจะ continue ต่อในเทรนด์ของมันครับ ซึ่งในที่นี้เป็นเทรนด์ขาลง นั้นบ่งบอกแล้วว่าเทรนด์อาจจะมีการเด้งกลับตรงนี้ แต่ว่าครับสัญญาณ hidden divergence เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่การใช้เดี่ยวๆ การใช้ hidden divergence เทรดเดี่ยวๆเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณซื้อตรงนี้เนี่ย เอ้ยถ้าคุณขายตรงนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เช่นแบบนี้ใช่ไหมครับ RSI เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นมาต่อเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะฟอร์มเป็น hidden divergence ไปเรื่อยๆ แล้วราคาอาจจะไม่เด้งกลับจากตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วตอนนั้นราคาอาจจะพุ่งขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว เราค่อยเด้งกลับ ซึ่งจะเห็นว่าคุณอาจจะถูก stop ออกจากการเทรดได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือ hidden divergence เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่fail ค่อนข้างง่ายนะครับ วิธีการ fail ของ hidden divergence เนี่ย ก็คือ ราคานะพุ่งขึ้นมาจน break high เก่า ผม reference เป็น high ตรงนี้แล้วกันนะครับ ที่ราวๆ58,730 เหรียญ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรา break high เก่าเนี่ย เราก็ไม่ได้มีซีรีส์ของ lower high อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ไม่สามารถมองเป็น hidden divergence ได้อีก แต่สำหรับ วิธีการเทรด hidden divergence ของส่วนตัวของผมนะคือ ถ้าราคาเนี่ย มีแรงขายเข้ามาจากจุดไหนสักจุดครับ แล้วเหมือนได้ว่าเทรนขาขึ้น แค่ส่วนของตรงนี้นะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนเป็นเทรนขาลง สัญญาณพวกนี้ครับ อย่างเช่นการ break ลงกลับลงมา หรือการ fake out ของ ราคาณจุดตอนนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่บ่งบอกว่าตรงนี้อาจจะเป็น top ดังนั้นเนี่ย สามจุดตรงนี้ครับ มันอาจจะเป็นซีรีส์ของ lower high นะครับ แล้วตรงนี้คือ top ของ high ที่ใกล้ที่สุด ถ้าราคา break ลงมาจากเส้นแนวต้านหรือว่า fake out นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมัน confirm ว่าแรงขายจะเข้ามานะจุดนี้ครับ เนื่องจากเวลามีการ fake out เนี่ย เทรนด์มักจะมีการเปลี่ยนไปที่เปลี่ยนตรงข้ามนะครับ ซึ่งถ้าเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆนะครับ ก็ hidden divergence อันนี้ครับ ก็อาจจะ play out ออกมานะครับ ก็คือราคาอาจจะมีการเด้งกลับลงมาในเทรนด์ของมัน อีกสัญญาณ bearish อันนึงก็ครับ ก็คือRSI ครับ เพราะว่าคุณจะเห็นว่าราคาเนี่ย อยู่ในช่วงของ การ overbought นะครับ หรือว่า RSI เหนือกว่า 80 เหนือกว่า 70 นะครับ แต่ว่าครับสัญญาณของการ overbought เนี่ย มัน ไม่ใช่อะไรที่แม่นยำนะครับสักเท่าไหร่สำหรับส่วนตัวของผม เพราะว่า ถ้าผมกลับมา เปิดดู Bitcoin ในกราฟ 4 hour แล้วลองกลับมาดูตรงนี้ครับ ในทางกลับกันครับ อันนี้คือผมมาดู oversold คุณเห็นว่าราคานะครับ oversold ตรงนี้ครับ ใครที่เข้ามาช้อนซื้อตรงนี้นะครับ คิดว่าราคาเนี่ยถูกแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายราคาก็กลับลงมาแล้วก็ดิ่งต่อลงมาเองนะครับ แล้วก็ค่อยมา oversold อีกทีหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ครับก็คือ ในทางกลับกันครับ พวก oscillator นะครับ อย่างเช่นพวก RSI หรือว่า stochastic เนี่ย มันทำงานได้ดีครับในตลาดที่เป็น range market ครับ ตลาดที่มีการออกข้าง แต่ว่านะครับ มันจะให้ false signal ที่บ่อยมากครับ ในตลาดที่เป็น trend market หรือว่าตลาดขาลงขาขึ้น ดังนั้นครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงจริงนะครับ ราคามันก็จะอยู่ในช่วงของการ overbought ได้นานนะครับ แล้วราคานะครับในช่วงการ overbought ตรงนี้เนี่ยราคาจะพุ่งสูงไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ นั้นตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นครับถ้าเราอยากจะใช้สัญญาณ overbought หรือ oversold เนี่ยให้แม่นยำเราต้องเอามาดูกับ context อื่นๆของตลาดครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันคือการเบรกกลับลงมาของการ break out ของราคาตรงนี้หรือการ fake out นั่นเองครับ นั้นตอนนี้นะครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการเด้งกลับลงมาแล้วปิดต่ำกว่าเส้นแนวรับตรงนี้ครับ ก็อาจจะเป็นจุด short ที่ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะ short Bitcoin แล้วเราก็ reference high ที่ใกล้ที่สุดนะครับ เป็นตัวตั้ง stop loss หรืออีกอย่างหนึ่งครับก็คือ เราอาจจะรอครับให้ราคาเนี่ยมีการเบรกกลับลงมาใช่ไหมครับหรือการ fake out แล้วก็รอให้ค่าของ RSI นะครับ cross กลับลงมาอยู่ในโซนของสีม่วงตรงนี้ด้วยครับ หรือว่าโซนที่ต่ำกว่า 70 ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ Bitcoin Dominance บ้างครับ ในกราฟของ Bitcoin Dominance เนี่ย จะเห็นว่าเราฟอร์มเป็น pattern ใช่ไหมครับ เป็นสามเหลี่ยมที่มีเส้นเยื้องขึ้นแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า ascending triangle ที่นี่ครับ ราคานะครับเบรกออกจากเส้นบนของ ascending triangle แต่ว่าเรามาถูกแรงขายจากเส้นแนวต้านที่ 49.91 นะครับ กดลงนะครับ ซึ่งการเบรกตรงนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้ 2 แบบนะครับ ก็คือ ราคาเนี่ยตกกลับลงมาที่เส้นแนวรับทั้ง 2 แนว คือเส้น trend line ตรงนี้ครับ เส้น trend line ตรงนี้ แล้วก็เส้นแนวรับของแนวต้านที่อาจจะเป็นแนวรับนะครับของ ascending triangle ที่ 48.81 ครับ แล้วราคาจะมีการเด้งขึ้นจากจุดตรงนี้ครับ Bitcoin Dominance แต่ถ้าเกิดว่าผมมองว่าอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ มีความน่าเป็นที่จะเกิดมากกว่า ก็คือราคาเบรกลงจาก 2 เส้นนี้ครับ เพราะว่าในเทรนด์เดิมของมันครับ มันเป็นเทรนขาลงอย่างยาวนาน ดังนั้นครับในเทรนขาลงเนี่ยการ pullback เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ไม่แปลกนะครับ เป็นเรื่องปกติของเทรนที่ต้องมีการ pullback แล้ว ซึ่งเราก็ pullback มาที่เส้นแนวต้านตรงนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าผมลองลากแบบนี้ อาจจะมองว่าราคาเนี่ย อาจจะฟอร์มเป็น ascending wedge อยู่ ซึ่ง ascending wedge ในเทรนขาลงเนี่ย ราคามักจะมีการ break ลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าราคา break ลงเนี่ย ผมมองว่าราคานะครับ ก็น่าจะตกลงมาที่เส้นแนวรับที่ 39.58 ตรงนี้ เพราะถ้าผมลองลากกลับมาดู มันเป็น low ตรงนี้ใช่ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็น low ของ Bitcoin Dominance ตรงนี้ด้วย ใน altcoin market รอบที่แล้วนะครับ altcoin season อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับการเปลี่ยนของเทรนจากเทรนขาลงมาอย่างยาวนาน เพื่อเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ผมมองว่ามันจะต้องใช้เวลาในการออกข้างสักพักหนึ่งนะครับ เนื่องจากมันเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเรามีการตกกลับลงมาแล้วเปลี่ยนเป็นขาขึ้นเลยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่มีความเป็นไปได้ที่น้อยนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่ในการเปลี่ยนของเทรนที่ใหญ่แบบนี้ครับ ราคามักจะมีการออกข้างนะครับ ดังนั้นตรงนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ อย่างเช่นในรอบที่แล้ว ที่เราตกกลับลงมาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาเป็นการ pull back ของเทรนนะครับ แล้วก็ตกลงมาที่เส้นแนวรับเดิม แล้วมีการออกข้าง ถ้าผมลองลาก วัดจำนวนวันตรงนี้ดูนะครับ จนถึงการ break out ของ Double Bottom Pattern มันใช้เวลาเกือบ 200 กว่าวันเลยนะครับ แต่ถ้าเราลองกลับมาดูใน รอบนี้ เทรนขนาดผมมองว่าเทรนขาลงเนี่ยมันใหญ่กว่ารอบที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด แค่ 94 วันเองนะครับ 90 กว่าวัน ซึ่งผมมองว่ามันยังเล็กไปสำหรับการเปลี่ยนของเทรนด์ ดังนั้นล่ะครับ ถ้าราคามีการตกกลับลงมาใช่ไหมมันอาจจะเด้งขึ้นเป็น double bottom pattern หรือว่าอาจจะมีการออกข้างที่นานขึ้นนะครับ อาจจะฟอร์มเป็น triple bottom แบบนี้ครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในตลาดของ Bitcoin Dominance ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ